มาค่ะต่อมานะคะพูดถึงเรื่องของผลงานภาพยนตร์นะคะเร็วทะลุเร็วนั่นเองนะคะซึ่งผู้กำกับที่มาสานต่อแทนคุณพันนาเนี่ยก็คือลูกชายนั่นเองนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกนะคะที่ได้สานต่องานแทนคุณพ่อค่ะ เปิดประเด็นว่าทายาทสุดยอดปรมาจารย์คิวบูอันดับหนึ่งผู้ล่วงลับพนาฤทธิไกรอย่างตองกฤษณะจะมาขอเคลียร์ประเด็นเรื่องใช้ชื่อเสียงของพ่อหากินค่ะแต่สุดท้ายก็เป็นแค่การโปรโมทภาพยนตร์แอคชั่นเร็วทะลุเร็วผลงานเรื่องสุดท้ายของพนาฤทธิไกรแทนซึ่งตองก็รู้สึกดีใจและสนุกที่พ่อเปิดโอกาสให้ตองได้เข้ามามีส่วนร่วมทำงานอย่างเต็มตัวเป็นเรื่องแรกและรู้สึกเข้าใจการทำงานของคุณพ่อมากขึ้นแล้วก็จะสานต่องานของคุณพ่อแน่นอนค่ะ
เรื่องนี้ให้อยู่ในความทรงจำตลอดไป
แน่นอนครับเพราะว่าสิ่งที่ผมทำหรือว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำข้างหน้าผมได้คุยกับคุณพ่อไว้ พอสมควรแล้วแล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณพ่อคิดไว้ด้วยเราก็จับสิ่งนั้นมาเพื่อพัฒนาต่อและสานต่อของคุณพ่อต่อไปครับ
เรียกว่าเป็นตัวแทน อาจารย์พันนาได้
ก็จริงๆแล้ว เป็นมันผมว่าทุกคนที่อยู่ในทีมพนาสตันครับผมแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนเป็นตัวแทนของคุณพ่อได้หมด
ทีมของอาจารย์พันนาที่เป็นลูกศิษย์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้มีวางแผนต่อไปยังไงบ้าง
ก็ plan ไว้ว่าจะ ทำหนังต่อแน่นอนเพราะว่าหนังแอคชั่นเมืองไทยเนี่ยก็มีคุณพ่อเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าพอไม่มีคุณพ่อแล้วทุกคนก็ต้องช่วยกันผลักดันหนังไทยให้มันมีต่อไปเรื่อยๆครับผม
แผนต่อไปของตองเองค่ะ ก็จะขอทำหน้าที่แทนคุณพ่อนะคะ ในการสร้างภาพยนตร์บู๊คาดว่าจะได้เริ่มงานต้นปีหน้า รวมไปถึงจะเปิดโรงเรียนสอนสตันท์ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยค่ะ
เพื่อให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด สมกับเป็นสุดยอดของฉากแอคชั่น
ค่ะได้มาสัมภาษณ์ที่ True Inside ไปแล้วด้วยนะเกี่ยวกับเบื้องหลังการทำงานนะคะยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะคะสำหรับวันอาทิตย์นี้ค่ะ